สวัสดีครับ พบกับช่องตะลุยไอเดียกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเทคนิควิธีการแกะหรือถอดข้อต่อ PVC เก่าแบบง่ายๆกันนะครับ หรือข้อต่อที่เราติดกาวผิดพลาดไปนะครับ เหมาะสำหรับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ตอนที่เราอยู่หน้างาน แล้วหาข้อต่อใหม่ใช้ไม่ได้ เราก็ต้องใช้ข้อต่อเดิมเนี่ยแหละครับ ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็จะมี กาวน้ำสำหรับติดท่อ PVC แล้วก็คัตเติ้ลบัด แล้วก็คีม แล้วที่สำคัญก็จะมีใบเลื่อยนะครับ อันดับแรกเลยให้เราใช้คัตเติ้ลบัดชุบกาวแล้วป้ายเข้าไปในรูของข้อต่อ ลึกเข้าไปจนสุดท่อเดิมเลยนะครับเพื่อนๆ บอกไว้ก่อนนะครับ เราต้องชุบกาวจนชุ่มๆนะครับ ให้มันชุ่มภายในท่อเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้ไฟแช็ก จุดเข้าไปที่ปากท่อนะครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับ ระวังอย่าเอามือไปอยู่ตรงหน้าท่อนะครับ ให้เราเอามือไว้ด้านล่างท่อ เมื่อไฟติดแล้ว ให้เราค่อยๆหมุนท่อเบาๆเล็กน้อย แล้วรอจนไฟดับแค่นั้นเองครับ หลังจากนั้นให้เราใช้คีมดึงท่อเก่าออก แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หลักการง่ายๆของวิธีนี้ก็คือ โดยการใช้ความร้อนเป็นตัวทำละลาย หรือคลายกาวเดิมให้หลุดออกจากกัน เดี๋ยวเรามาลองทำข้อต่อชิ้นต่อไปกันนะครับ ว่าจะออกเหมือนชิ้นแรกไหม เอาอึบ เอาอึบ อึบ แหม แหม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 อันนี้มันช่างออกยากซะแล้วครับ เอาอึบ เอาอึบ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเราไปได้ครับ และแล้วอันที่สองก็ถอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับการถอดข้อต่อท่อ PVC ที่ติดกาวไปแล้วแบบง่ายๆ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องตะลุยไอเดียด้วยนะครับ สวัสดีครับ